ขอเบรกทำขนมปังแป๊บหนึ่งนะคะ แวะมาเที่ยว Canada แล้วก็มาเยี่ยมบ้านญาตินะคะ เขาก็ทำ Bloody Caesar นะคะ เป็นเครื่องดื่ม cocktail ไว้ต้อนรับเรานะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้ ดื่มเครื่องดื่มตัวนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่หลักๆแล้วอ่ะเขาจะใช้น้ำมะเขือเทศที่เขาเรียกว่า Clamato Juice นะคะ คือตัวนี้เป็นน้ำมะเขือเทศผสมกับน้ำซุปของหอยนะคะ ก็แปลกๆดีเหมือนกัน แล้วแก้วอ่ะเขาก็จะใช้เกลือที่เรียกว่า celery salt เนี่ยค่ะ เอามาไว้ตรงขอบๆนะคะ ก็จะมีความเค็มๆแปลกๆอยู่นะคะ แล้วก็ใส่ hot sauce นะคะแล้วก็ใส่ตัววอดก้า แล้วก็ต้องท็อปปิ้งด้วย ก้าน celery หรือว่าขึ้นฉ่ายฝรั่งนะคะ แล้วก็กินได้เลย ออกมาเนี่ย เป็นเครื่องดื่มที่แปลกๆดีเหมือนกันนะคะ แต่ก็อร่อยดี เปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะ